J-HERO Channel ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับวันนี้เรามี guest พิเศษมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับกลับมาอีกครั้งแล้วรอบ2นะครับน้องชาชาจากเพจ DARKCHA HERO นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ได้มาสัมภาษณ์อีกครั้งค่ะ คราวก่อนก็สนุกมากเลยค่ะ <laughs>
ก็ครั้งที่แล้วเนี่ยน้องชามาร่วมแชร์เกี่ยวกับ kamenrider ให้กับคุณผู้ชมไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องเซนไตแต่เนื่องจากคุยเซนไตธรรมดาเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเพราะว่าเพจเราก็นำเสนอเซนไตไปเยอะแล้ววันนี้เรามาเจาะเกี่ยวกับของสะสมเพราะว่าเห็นว่าน้องชาเนี่ยสะสมของ supersentai ด้วยนะครับเรียกได้ว่าหลากหลายมากเลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องคอสเพย์นะครับน้องชาก็ได้มีการคอสเพย์ supersentai ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันให้น้องชามาเหมือนร่วมแชร์กันนะครับสนุกสนุก พี่เริ่มจากคำถามนี้ก่อนแล้วกันถ้าสะสมของ supersentai เนี่ยต้องถามก่อนเลยว่าจริงๆเริ่มสนใจมาสะสมของเซนไตเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็จุดเริ่มต้นที่เริ่มสะสมหุ่นยนต์เซนไตนะคะ ก็เริ่มมาจากสมัยเด็กๆเลยนะคะ ก็ประมาณ 5-6 ขวบได้ค่ะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งแม่เขาพาไปร้านห้างเดอะมอลล์ค่ะ แล้วก็ได้เจอร้านของเล่น ก็จะขายของเล่นรวมๆเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ได้ไปเจอกับหุ่นกาโอคิงค่ะตัวแรก ซึ่งตอนนั้นอ่ะคือเห็นดีไซน์คือแบบเท่มากถูกใจมาก แล้วก็ถึงมันจะไม่ใช่งานแท้เนื้อออกมันเป็นของปลอมของงานจีนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เท่จังเลยก็เลยลองซื้อมาเล่นดูค่ะ พอปรากฏพอได้มาสัมผัสแล้วรู้สึกเอ้ยชอบมากเลยตรงที่แบบว่ามันเป็นหุ่นยนต์ที่แบบว่าแปลกจาก เรื่องอื่นปกติคือจะแบบมาเป็นหุ่นเป็นตัวๆเลยอาจจะมีดาบอะไรบ้าง แต่ว่าอย่างเซนไตเงี้ยมันน่าสนใจตรงที่ มันเป็นหุ่นยนต์ที่แบบแยกร่างออกมาก็ได้ แล้วก็สามารถเอามารวมกันเป็นหุ่นตัวหนึ่งได้ ซึ่งแบบโอ้ตอนนั้นที่หนูเล่นนี่คือแบบเป็นอะไรที่แปลกมากสำหรับหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง แล้วก็เวลาที่จะประกอบเป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเนี่ยมันแบบเฮ้ยมันท้าทายดีนะ แล้วก็มันรู้สึก ฝึกสมองหนูไปในตัวด้วยตอนนั้นในเด็กคือมันคือความท้าทายแล้วก็แบบ เฮ้ยชอบอะประกอบร่างทีต้องทำยังไงบ้าง แล้วยุคสมัยใหม่มันก็ประกอบนู่นนี่เยอะแยะเลย แล้วพอรู้สึกชอบตรงเริ่มจากกาโอคิงปุ๊บก็เลยเริ่มมาสนใจในหุ่นยนต์เซนไตว่ามีอะไรบ้าง ก็เลยเริ่มตามสะสมมาเรื่อยๆค่ะ ก็ตอนเด็กก็ยังไม่มีช่องทางออนไลน์อะไร ตอนเด็กเราก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องภาษีภาษาอะไร เราก็ได้แต่แบบขอ ป๊ากับแม่ว่า เนี่ย พาไปห้างอ่ะพาหนูไปซื้อของเล่นหน่อยหนูอยากได้พาหนูไปทีบางทีอาจจะไม่ได้ไปทุกครั้ง แต่ว่าถ้าเจอหุ่นยนต์เซนไตก็จะแบบคว้าไม้ได้เลย
เออ
แล้วตอนเสร็จแล้วพอโตมาโตขึ้นเรื่อยๆเราเริ่มมีช่องทางแบบเรียนรู้แบบ ของมันมีอะไรบ้างเป็นมายังไงเริ่มมีช่องทางแล้วก็เริ่มศึกษาข้อมูลแล้วก็ เริ่มสั่งซื้อออนไลน์จนมาสะสมจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืม ก็เป็นเสน่ห์ของ supersentai นะเพราะว่า supersentai เนี่ยเขาจะมีหุ่นยนต์ประกอบร่างตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นจุดขายของเล่นของเขาเหมือนกันนะเพราะว่าหุ่นยนต์เขาค่อนข้างขายดี ถ้าอย่างนั้นพี่ขอถามแล้วกันว่าแล้วทุกวันนี้เนี่ยน้องชาสะสมอะไรบ้างฮะเกี่ยวกับเซนไตแบบไม่ว่าจะพวก DX อุปกรณ์แปลงร่างหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสะสมอะไรบ้างอยู่
ก็อย่างที่หนูบอกนะคะว่าจุดเริ่มต้นที่หนูสะสมหุ่นยนต์เซนไตเนี่ยมาจากหุ่นยนต์ก่อนเพราะหนูเป็นคนที่ชอบโมเดลตั้งโชว์ประกอบร่างก็คือเน้นหลักๆเลยคือเน้นสะสมหุ่นยนต์เซนไต DX เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็แล้วหนูเป็นคนเนี่ยที่ชอบเก็บสะสมพวก figure ด้วยชอบขยับ อะไรนะท่าที แต่ว่าเสียตรงที่แบบว่า
อืม
พวก figure ของ supersentai เนี่ยมันผลิตออกมาน้อยมากบางทีผลิตออกมา2ตัวละแต่ว่าไม่ครบทีมเงี้ยอย่างเจ็ตแมนอะไรเงี้ยแบบเอ้ยมันเสียดายแบบเอ้ยเซ็งไม่ทำมาไม่ครบคราวนี้พอมาหลังๆก็คือมาสนใจงาน soft ค่ะเพราะว่างาน soft เป็นราคาที่แบบจับต้องได้แล้วก็ทนทานด้วยทำมาก็ครบทุกคนเลยอย่างเงี้ย หนูสะสม นี้
อ่า
หนูชอบมากเลยประมาณ5นิ้วอย่างเงี้ยมี 7นิ้วบ้างค่ะแต่ว่า
อ่า
หนูชอบสะสมแบบอย่างนี้มากกว่าแล้วเวลาวางคู่กับหุ่นยนต์เนี่ยก็จะแบบ เท่เลย
อ่า
แล้วคราวเนี้ย จริงๆอ่ะหนูว่าเน้นสะสมแต่พวกโมเดลอยู่แล้วแต่พอตอนเนี้ยโตขึ้นเราเริ่มมาสายคอสเพย์ตอนนี้ก็คือเริ่มที่จะสนใจตรงที่ชอบสะสมพวกอุปกรณ์แปลงร่างเพราะตอนนี้เป็นสิ่งจำเป็นละจะคอสเพย์ก็ต้องมีอุปกรณ์ต้อง ครบจะได้สมจริงมากที่สุด
อืม
<laughs> แล้วหนูก็ชอบตรงที่อุปกรณ์แปลงร่างของเซนไตเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับไรเดอร์ตรงที่โอ้แน่นอนละเข็มขัดลูกเล่น แต่ว่าในอุปกรณ์แปลงร่างของเซนไตเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปมีโทรศัพท์ปืนบ้างดาบบ้างบางทีก็อย่างโกเซเจอร์ก็ นี้ เป็นกุญแจบ้างอย่างนี้ของเล่นก็พัฒนาไปเรื่อยเริ่มมีการ ข้ามแบบเล่นได้ทุกอย่างเลยอย่างกุญแจกูไคเจอร์ก็จะเหมือนกับดีเคนที่แบบเล่นได้ทุกกระบวนการนี้เป็นต้นค่ะ แล้วก็
อืม
หนูก็ชอบสะสมหนังสือของ supersentai ด้วยที่แบบเขารวบรวมข้อมูลของ หุ่นยนต์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ ประมาณนี้ค่ะของสะสมเซนไตหนู
ถ้าอย่างนั้นต้องมาถามคำถามไฟต์บังคับของรายการพี่เนี่ย ทุกคนจะต้องบอกไลฟ์สไตล์นะครับความชื่นชอบในหัวข้อที่มาคุยวันนี้เนี่ยเราคุยเรื่องเซนไต อยากให้น้องชาบอกขบวนการเซนไตที่น้องชาชอบมากที่สุดเลยเอามากที่สุดนะครับสัก3ขบวนการพร้อมบอกด้วยครับว่าชอบเพราะอะไรครับ
โอเคเริ่มที่อันดับ3ก่อนเลยค่ะก็อันดับ3ที่ชอบนะคะก็คือกระบวนการอาบะเรนเจอร์ค่ะ
อืมไดโนเสาร์
คือ ใช่คือถ้าในบรรดาไดโนเสาร์คือเรื่องนี้คือเท่ที่สุดคือบางคนส่วนใหญ่จะบอกว่าถ้าเป็นพวกไดโนเสาร์เนี่ยต้องเป็นยุคของซิลเรนเจอร์ เพราะว่าเป็นอะไรที่นิยมมากที่สุดแต่ว่าส่วนตัวหนูคือชอบอาบะเรนเจอร์เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหุ่นยนต์ทุกตัวคือเป็นไดโนเสาร์จริงๆมาจาก
อืม
ไดโนเสาร์จริงๆนะยุคโบราณเงี้ยคือเขาเอามาหมดทุกอย่างเลยแล้วก็พอดู
มันมีความเป็นแบบจูราสสิกใช่ไหม
ใช่
จริงๆเออ
จูราสสิกจริงๆคือเรื่องอื่นมันจะแบบเหมือนเอาอะไรบางอย่างมาผสมอย่างเงี้ยมันรู้สึกมันไม่ใช่ไดโนเสาร์จริงๆแต่อาบาเรนเจอร์น่ะมันเป็นไดโนเสาร์จริงๆ เท่ที่สุดสำหรับหนูแล้วก็หนูชอบเวลาที่ เวลามองไดโนเสาร์พวกเนี้ยเวลามันพูดมันจะแบบน่ารักอะน่าเอ็นดูเหมือนเด็กน้อยเนี่ย บางคนอาจจะบอกอุ้ยมันก็มีตัวเท่ๆนะคูลๆแมนๆนะแต่หนูแบบหนูมองพวกนี้เป็นเด็กหมดเลยน่ารักดีแล้วก็มันจะมีตอนหนึ่งที่เป็นตัวสีม่วงๆอ่ะมันเพิ่งฟักไข่ออกมาแล้วมันพูดเสียง <laughs> น่ารักดีอ่ะชอบมากเลยแบบเอ็นดูไดโนเสาร์พวกนี้ไปหมดเลยแล้วก็ ในส่วนของบทบาทตัวละครก็มีตัวที่ชื่อว่าอาบะคิลเลอร์ค่ะก็เป็นนักรบคนที่5ก็คือคนเนี้ยหนูชอบมากเลยหนูชอบความที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วก็เขาเนี่ยร้ายจริงๆคือเข้าใจว่ามันก็ต้องกลับไปกลับตัวกลับใจเนาะไปอยู่กับพวกพระเอกอะไรเงี้ยตามธรรมเนียมเซนไตแต่ว่า
อ่า
ไอตัวอาบะคิลเลอร์เนี่ยมันร้ายจริงๆแบบร้ายลึกแบบ ร้ายนานแบบกว่าจะเปลี่ยนความคิดได้คือนานมากๆแล้วก็เขาชอบที่เขาต่อสู้เนี่ยแบบ เรียก สู้คนอื่นไปทั่วเงี้ยคืออารมณ์แบบว่า หาอะไรทำไม่อยากให้เบื่อเงี้ยมันทำให้หนูนึกถึงตัวละครอย่างไรเดอร์กายในริวคิอย่างเงี้ยรู้สึกชอบมากรู้สึกคนนี้มันแบบมีมิติมีเอกลักษณ์ เปิดตัวก็เท่ตอนตายก็จบด้วยก็เท่เหมือนกัน <laughs> ระเบิดตัวตายอะเท่มากๆเลยแล้วก็ ในเรื่อง อาบาเรนเจอร์เนี่ยก็มันมีเรื่องความรักด้วยแบบ แอบ เศร้าๆนิดนึงเงี้ยอาบะแบ็กกับตัวร้ายอีกทีนึงใช่คือแบบ
อืม
ชอบมากแล้วก็ชอบตัวพระรองอย่างอาบะบลูด้วยที่แบบ แบบแอบร้ายๆแต่ก็ดีหล่อด้วยเงี้ยหนูชอบการดำเนินเรื่องมันก็ ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ เวลาหนูชอบเปิดเพลงฟังเนี่ยก็จะเป็นอาบาเลยอาบาเลยอา
อ่า
จนคนที่บ้านแบบว่า เปิดอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย <laughs> เพลงนี้มาอีกแล้วแบบติดหูกันไปหมดเลยเออใช่ค่ะประมาณนี้ค่ะอาบาเรนเจอร์
<laughs> เรื่องที่สองแล้วครับ
เรื่องที่สองก็คือมาจีเรนเจอร์ค่ะก็ด้วยความที่ว่าหนูอะเป็นคนที่ชอบแนวแฟนตาซีอยู่แล้วซึ่งเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์หนูเลยค่ะเป็นโลกเวทมนต์ ตอนที่เห็นดีไซน์ครั้งแรกก็คือแบบ เท่มากหุ่นยนต์ก็เท่ออกแบบชุดก็เท่เท่หมดทุกอย่างไม่มีอะไรติเลยแล้วคราวนี้พอมาดูในเนื้อเรื่องอีกก็รู้สึกประทับใจอีกรู้สึกดูแล้วติดเลยอย่างเงี้ยเนื้อเรื่องถึงมันจะแบบเส้นตรงแบบ ธรรมดาแต่ว่าคือดูกี่ทีก็รู้สึกมีความสุขเนี่ยแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือปกติหนูเป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยชอบพวก ตลกฮาฮาเท่าไหร่ตลกคาเฟ่อย่างเงี้ยจะรู้สึกแบบ เอาอีกแล้วน่าเบื่อจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า ในเรื่องมาจีเรนเจอร์มันไม่ใช่มันเป็นตลกแบบธรรมชาติเป็นตลกที่แบบ เกิดขึ้นอยู่กับในครอบครัวมันดูตลกแบบน่ารักน่าเอ็นดูรู้สึกเอ้ยมีความสุขอบอุ่นหัวใจ แล้วก็ชอบที่เรื่องดำเนินด้วยพี่น้อง ห้าคนพ่อแม่รู้สึก แบบโชว์ความสัมพันธ์กันแล้วก็ที่หนูชอบสุดๆก็คือ คุณโฮกะเนาะที่เป็นมาจิพิงในมาจิเรนเจอร์เขาเป็น พี่สาวที่แบบน่ารักตลกน่าเอ็นดูเวลาช่วยอะไรน้องทีก็จะแบบฮาฮานิดนึงเงี้ยรู้สึกเอ้ยชอบมากเลยแบบยิ้มก็เลยเพิ่งคอสไปตัวล่าสุดเองที่เป็นมาจิพิงโฮกะ ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าในชีวิตจริงหนูมีครอบครัวแบบมาจิเรนเจอร์คงจะดีจะเป็นครอบครัวในฝันหนูเลยค่ะ นั่นหนึ่งคือเลยชอบเรื่องนี้เป็นอันดับสองค่ะ
อืม อ่ะมาที่อันดับหนึ่งนะครับ ในดวงใจของน้องชา
รู้อยู่แล้ว <laughs> รู้อยู่แล้วนี่ไงใส่เสื้อมาเลย
<laughs> อ่า <laughs> กาโอเรนเจอร์
กาเรนเจอร์ นี
อ่ะเพราะอะไรครับ
่ ก็นะคะก็คือ กาเรนเจอร์เนี่ยก็คือในบรรดากระบวนการ5สีคือดีไซน์ดีที่สุดค่ะแล้วก็ไม่ว่ายุคนี้จะแบบออกแบบเป็นสัตว์ออกมายังไงก็ตามจะรูปแบบไหนก็ตามก็หนูก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรที่แบบสู้กาโอเรนเจอร์ได้เลย หุ่นกาโอเรนเจอร์เนี่ยเป็นหุ่นที่แบบคลาสสิกมีสไตล์มีเอกลักษณ์เป็นสัตว์ป่าจริงๆแบบ สิงโตก็แบบนี้ฉลามก็แบบนี้แบบรู้สึกว่ามันเป็น แบบสัตว์จริงๆเงี้ยแล้วก็ ปกติคนในห้าสีอย่างเงี้ยเวลาเราดูเงี้ยเราต้องใช้เวลานานมากกว่าจะรู้ว่าอ๋อคนนี้ green นะคนนี้ black คนนี้ yellow แต่ว่ากาวเรนเจอร์ดูแป๊บเดียวก็รู้เลยว่าใครเป็นใคร แบบหน้าตาทุกคนจะมีเอกลักษณ์เป็นสิงโตฉลามกระทิงหมาป่าแบบดูง่ายมากเนี่ยพลังก็ชัดเจนว่า เป็นอะไรยังไงก็คือแบบชอบตรงนี้ด้วยแล้วก็ หนูก็ชอบในส่วนของเนื้อเรื่องด้วยเนื้อเรื่องก็อาจจะเส้นตรงเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันก็มีความดราม่าแบบรู้สึกแบบ แย่แล้วทำยังไงดีรู้สึกลุ้นระทึกก็กาเวนเจอร์เนี่ยในเรื่องกาเวนเจอร์จะมี3บอสเนาะจะมี phase 1 phase 2 phase 3เป็นพวกออร์คเนี่ยแล้วกว่าที่กาเวนเจอร์จะเอาชนะได้เนี่ยมันลำบากมากแล้วก็แบบมีตายไปด้วย <laughs> ทีนึงแบบตายกันหมดเลยแบบพาช็อกมากเลยรู้สึก
อืม
มันลุ้นระทึกกับเนื้อเรื่องมากเลยแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ เป็นโลกิเนี่ยแหละสู้กับกาโอเรนเจอร์แล้วก็หยิบลูกแก้วไป แล้วตอนเด็กๆที่ดูก็รู้สึกแบบ
มันว้าวใช่ไหม
<laughs> แบบตายแล้วทำยังไงดีโดนยึดไปหมดเลยอย่างเงี้ยกาพวกพระเอกก็ไม่ค่อยจะมีลูกแก้วที่จะไปสู้กับโลกิได้เลยตอนเด็กมันแบบ ทำยังไงดีใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกลุ้นไปกับพลังของ Animal ด้วยแบบว่าต่อไปจะเป็นลูกแก้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกกว่าจะได้ลูกแก้วนึงเนี่ยก็ลำบากมาก ตอนจบก็ประทับใจก็ทุกอย่างประทับใจหมดหนูก็หวังนะว่าอีกว่าจะมีครบรอบ10 ปีแบบรวมนักแสดงมาเหมือนเฮอริเคนเจอร์อย่างนี้แต่มันก็นิยมนะแต่ก็แปลกใจตรงที่แบบ ทำไมมันไม่มาสักทีนะหรือว่าขาด
อืม
ทรายไปเพราะว่าไม่ค่อยเห็นนางเอกคนนี้แบบ โชว์ลงเท่าไหร่ไม่ค่อยเห็นแต่คนอื่นแบบกลับมาเห็นอยู่แล้วก็ อีกอย่างนึงก็คือ หนูชอบหนังที่เป็นฉลองครบรอบ25 ปีของกาโอเรนเจอร์ด้วยคือบางคนอาจจะบอกว่า ชอบโกไคเจอร์นะฉลองครบรอบอะต้องเป็นโกไคเจอร์เท่านั้นแต่สำหรับหนูว่า เป็นกาโอเรนเจอร์คือในช่วงหนังของกาโอเรนเจอร์เนี่ยมันจะโชว์ flashback ของรุ่นพี่หมดเลยว่า สีแดงทำอะไรบ้างแต่ละคนทำอะไรบ้างผู้หญิงทำอะไรบ้างมันจะมีแบบช่วงหนึ่งที่เขาย้อนให้ดูสู้อะไรเงี้ยรู้สึกแบบโอ้เราเพิ่งรู้จักกับ กระบวนการเซนไตว่าอุ้ยมันมีแบบ อย่างนี้ได้เหรอเงี้ยโอ้มีมาหลายยุคแล้วแบบมีพลังตั้งเยอะตั้งแยะแบบผู้หญิงเขาก็มีเอกลักษณ์นะโอ้มีหุ่นยนต์นู่นนี่เพราะนั้นถึงทำให้ตระหนักว่า โอ้เซนไตเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆเลยเงี้ยแล้วก็เรียกหุ่นยนต์สีแดงมาลุมบอสอย่างเงี้ยรู้สึก ยิ่งใหญ่โชว์ภาพรวมพลังรู้สึกมันเป็นหนังที่ครบรอบจริงๆแล้วก็ตอนนั้นน่ะหนูเริ่มรู้แบบสนใจเซนไตจริงๆอยากรู้จักว่าเซนไตที่มาเป็นยังไงค่ะ ใช่ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ คือพูดมาถึงตรงนี้อาจจะงงว่าทำไมมีแต่ยุค 2000 เพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบอยู่ในยุค 90 แล้วก็ปีพวก 2000 เป็นต้นไป เป็นยุคเก่าๆแต่ว่าถ้ายุค 90 ก็มีเหมือนกันอย่างที่หนูชอบคือซิลเลนเจอร์แล้วก็โอเรนเจอร์ค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่
อืม อืมดีดีดี ครับเชื่อว่าหลายๆคนก็ ชอบกาโอเรนเจอร์นะก็เพราะพี่รู้สึกว่ากาโอเรนเจอร์มีเสน่ห์แล้วก็เลือกใช้เป็นขบวนการฉลองครบรอบ 25 ปีเนี่ย ก็ถือว่าประทับใจนะในเรื่องประทับใจมากๆอ่ะตัวนี้แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์เซนไตที่ชอบเรียบร้อยนะฮะ มาถึงเรื่องที่เชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้แล้วก็แฟนๆโทคุที่ เล่น Facebook ดีกว่านะครับ จะเห็นน้องชาเนี่ยคอสเพย์ซูเปอร์เซนไตด้วย อยากให้มาแชร์ให้คุณผู้ฟังหน่อยครับว่า จุดเริ่มต้นที่เราหันมาคอสเพย์เซนไตเนี่ยจากอะไรฮะแล้วเราเลือกจากอะไรในการคอส
จุดเริ่มต้นที่มาคอสเพย์นะคะเกิดจากการที่หนูรู้สึกประทับใจในตัวละครค่ะ แล้วก็ชอบใน character ของเขาแล้วก็ในบทบาทของเซนไตเนี่ยของผู้หญิงเนี่ยเขาจะมี character ที่ไม่เหมือนกันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเช่นเป็นหัวหน้าเป็นสายซนสายอ่อนหวานสายพละกำลังเนี่ยแล้วก็ที่หนูอย่างที่หนู cos ล่าสุดก็คือชอบตัวคุโทกะมาจิพิงที่เขาเป็นคนที่เฮฮาแอบต้องแบบโกโก้แล้วก็เป็นพี่สาวที่แสนดีคือชอบมากหนูรักในตัวตนเขาหนูก็เลยอยากที่จะเป็นแบบเขาพอหนูได้เป็นแบบเขาก็รู้สึกว่า มีความสุขจังเลยเหมือนกับว่าได้อยู่กับเขาข้างๆอย่างนี้แล้วก็ในการคอสเพย์เนี่ยมันก็ยังทำให้หนูรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆแล้วก็รู้จักพี่เป้าด้วยที่ได้สัมภาษณ์เซนไตไทยแลนด์จากเพื่อนๆหลายคนอย่างเช่น หนูเพิ่งคอส เกาไว้ไปก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆว่าเอ้ยเราก็ชอบเหมือนกันนะซูเปอร์เซนไตอย่างเงี้ยเราก็ได้ทำความรู้จักกันแล้วก็ เป็นเพื่อนกันนี้ค่ะนั่นจึงทำให้หนูรู้สึกมีความสุขในการคอสเพย์แล้วก็จะคอสเพย์เลยต่อไปค่ะ
อืมถ้างั้นพี่ถามจุดนี้แล้วกันฮะ มีตัวละครที่อยากคอสในอนาคตอีกไหมแต่ว่าเกี่ยวในเซนไตอะครับ
ถ้าในซูเปอร์เซนไตมีอีกค่ะก็อีกไม่นานเร็วๆนี้ก็จะเป็นเฮอริเคนบูค่ะก็เฮอริเคนบูนี่เขาเป็นผู้หญิงที่เขาเป็นคนผู้หญิงที่แบบว่ามีทั้งความอ่อนโยนมีความ
อืม
ฮาๆนิดๆแล้วก็แข็งแกร่งด้วยหนูชอบในบทบาทเขามากถ้าจริงๆนะถ้าในบทบาทของ ผู้หญิงในเซนไตเนี่ยหนูว่าในเฮอริเคนบูนี่คือดีที่สุดเลยรู้สึกเขามีความแบบ เก็บอารมณ์อยู่แล้วก็มีความอ่อนหวานอยู่ในตัวใจดีในตัวด้วยแต่ก็มีความรู้สึกนิดๆเงี้ยรู้สึกชอบด้วยแล้วก็ชอบในส่วนของ นักแสดงที่เขาแสดงเฮอริเคนบูด้วยเขาก็รักในบทบาทนี้มากเนี่ยหนูทำให้หนูแบบรู้สึก รักในตัวเฮอริเคนบูแล้วก็อยากจะ cos ตัวต่อไปค่ะแล้วก็ตัวต่อไปที่อยากจะ cos นะก็คือ โกบาสติโลค่ะก็ชอบแนวที่เป็นสายลับเรื่องนี้ก็เป็นรถยนต์ด้วยบวกกับความเป็นสัตว์ก็รู้สึกเอ้ยมันดูมีความเป็นเทคโนโลยีเงี้ย
อืม
ลึกลับ สายลับไปด้วยแล้วก็ ชอบในส่วนของบทด้วยที่เขาแบบเป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วก็แข็งแกร่งในตัว แล้วก็อยากจะคอส โอเรนเจอร์ค่ะที่คิดไว้ค่ะเพราะว่าเป็นการ์ตูนที่แบบตอนเด็กๆคือดูบ่อยมากชอบในส่วนเนื้อเรื่องแล้วก็ดีไซน์มากที่เขาหยิบ
อืม น่าสนใจนะเพราะเมื่อประเทศไทยยังไม่เคยเจอคนคอสโอเรนเจอร์
อยากคอสเหมือนกันแต่ว่าต้องหาแหล่งต้องดูหลายๆอย่างแต่ว่าคอสแน่นอนเพราะว่าชอบแต่ว่ามันยากตรงอุปกรณ์แปลงร่างนี่แหละ
<laughs> อ่า
หายากมากเลย
เออใช่ใช่
แต่หนูชอบโอเรนเจอร์มากแบบเป็นยุคที่แบบ90แบบที่เท่สุดละ <laughs> ความเห็นส่วนตัวนะแล้วตอนเด็กก็ชอบดูบ่อยมากชอบใน ความดราม่าด้วยไม่ได้ตลกขนาดนั้นใช่
อืม
ประมาณนี้ค่ะค่ะต่อไปก็ ยังไม่ได้คิดไว้ก็อาจจะมีคอสเพลย์อีกเรื่อยๆค่ะ
อืม ก็ติดตาม เพจน้องชาแล้วกันนะครับว่ามีความเคลื่อนไหวยังไงหรือว่าอาจจะมีการคอสเพลย์มาลงในเพจอีกหรือเปล่านะครับก็ฝากคุณผู้ชมติดตามนะครับ อ่ะมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะฮะ ก็ต้องให้น้องชาฝากผลงานเช่นเคยนะครับ เพจ DarkCha HERO นะครับ แล้วก็ ผลงานที่มีปัจจุบันนี้ที่ อัปเดตด้วยนะครับมีอะไรบ้าง
ก็นะคะก็ ในส่วนของ DarkCha Hero ค่ะก็จะเน้นรีวิวของเล่นให้สาระของเล่นนะคะคอสเพลย์หนังสั้นนะคะค่ะก็ฝากติดตามด้วยค่ะก็จะเน้นโทคุซัตสึเป็นใหญ่นะอาจจะมีอย่างอื่นบ้าง และในส่วนของเซนไตนี่ก็รู้สึกว่าคอนเทนต์ยังน้อยอยู่แต่ก็จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆค่ะหรือไม่ก็บางทีอาจจะ เอาหุ่นยนต์สมัยเก่ามาแลกเปลี่ยนรีวิวกันก็ได้ค่ะแบบอารมณ์แบบย้อนวัยเด็กไปด้วยกันนะหุ่นยนต์เป็นยังไงบ้างสภาพเป็นยังไงก็ถ้ามีโอกาสนะก็จะมารีวิวหุ่นยนต์เซนไตค่ะ
ได้ครับแล้วเดี๋ยวทางJ-HERO และ Sentai Thailand จะร่วมแชร์ผลงานให้นะครับสำหรับผลงานดีๆ ของน้องชานะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณพี่ขอบคุณพี่ๆเช่นกันค่ะคือติดตามพวกพี่มาตลอดตั้งแต่เด็กเลยพอโตมาแล้วก็พี่ๆสนใจในผลงานก็เป็นรู้สึกแบบดีใจมากๆเลยค่ะก็จะคอสเพลย์เรื่อยๆนะคะรีวิวของเล่นเรื่อยๆนะคะ
ได้ได้ได้ เช่นกันเช่นกันนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณน้องชามากๆนะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมนะครับติดตาม J-HERO Channel นะครับได้ทาง YouTube นะครับแล้วก็ข่าวสารดีๆนะครับจาก J-HERO ทาง Facebook นะครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องชาต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีนะคะมีโอกาสมาร่วมงานอีกนะคะขอบคุณค่ะ เย้